เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Motorola X สามสิบ Pro โทรศัพท์มือถือกล้องความละเอียดชัดที่ สองร้อย ล้านพิกเซล รุ่นแรกของโลก พร้อมกับขุมพลัง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และหน้าจอ OLED Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ Realme สิบสอง ที Pro เผยภาพเครื่องจริงกับชุดกล้องหลัง สองร้อย ล้านพิกเซล รุ่นแรกของทางค่าย พร้อมกับชิปเซตตัวแรง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง รุ่นเปิดตัวเร็วนี้ชนโมโตกันไปเลย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเลื่อนการเปิดตัวอย่างกระทันหันมาสักพักหนึ่งนะครับ ในที่สุดเจ้าตัว Motorola X สามสิบ Pro ก็มีการเปิดตัวเป็นทางการแล้ว รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล้องที่มีความละเอียดชัดถึง สองร้อย ล้านพิกเซล รุ่นแรกของวงการของโทรศัพท์มือถือเลยก็ว่าได้นะครับ เจ้าตัว Motorola X สามสิบ Pro นะเป็นสมาร์ทโฟนที่มากับกล้องแล้วล่ะ ซึ่งชุดกล้องตัวนี้เป็นของ Samsung S O-Cell เอช พี หนึ่ง สัดส่วน หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสองสอง นิ้ว พร้อมกับรูรับแสง F หนึ่งจุดเก้าห้า เซนเซอร์ด้วยเทคโนโลยี สิบหก in หนึ่ง Pixel Binning นะครับ สิบหก จุด ทำให้ตัวพิกเซลหรือรูปภาพที่ได้เนี่ยมีความชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ พิกเซลมีขนาดใหญ่ที่ สองจุดห้าหก ไมครอน รองรับแสงนะครับได้มากขึ้นหลายเท่าตัว อีกทั้งยังมีการติดตั้ง โอ ไอ เอส กันสั่นนะครับ พร้อมกับการบันทึกวิดีโอสูงถึง แปด เค สามสิบ เอฟ พี เอส เรียกได้ว่ากล้องเขาสุดยอดจริงๆนะครับ ในส่วนของเลนส์ Ultra Wide นะครับ ก็มีมาให้เป็นกล้องตัวที่สองให้ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหกสาม นะครับ แล้วก็ สิบสอง ล้านพิกเซล Optical Zoom สอง เท่านะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ของ Ovision โอ วี หกสิบ เอ นะครับ เรียกได้ว่าหลายๆส่วนที่มีมาในเรื่องของกล้องเนี่ย เป็นกล้องชั้นนำเข้ามาใส่ในรุ่นนี้ด้วยเยอะเหมือนกัน หน้าจอ OLED นะครับ ขอบของ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ การแสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น Plus ความสว่าง หนึ่งพันสองร้อย นิตนะครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง สูงสุด Android สิบสอง นะครับ MIUI สี่จุดศูนย์ แบตเตอรี่ สี่พันหกร้อยสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ เยอะมาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สิบเก้า นาทีเท่านั้นนะครับ ชาร์จไร้สายก็รองรับที่ ห้าสิบ วัตต์ด้วย ราคาเริ่มต้นละกันนะครับ มือถือรุ่นนี้มี สอง สีคือสีดำและสีขาวครับ รุ่น แรม แปด กิก หนึ่ง สาม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองครับ รุ่นนี้มีความคืบหน้าเข้าไทยหรือเปล่า เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันนะ มีรายงานออกมานะครับว่า Xiaomi กำลังเปิดตัวโทรศัพท์มือถือที่ให้กล้องความละเอียดชัดที่ สองร้อย ล้านพิกเซลให้เห็นกันอีกหนึ่งรุ่นในวงการเลยนะครับ ถือว่าหลายๆคนคงจับตามองแหละว่ากล้องขนาดนี้เนี่ยถ้าอยู่ในมือถือแล้วถ่ายออกมาจะเบอร์ไหนกันนะนะครับ มีตัวภาพของตัวเครื่องนะครับที่หลุดออกมาให้เห็นถึงด้านหลังของมือถือ ซึ่งคาดการณ์ว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพของเจ้าตัว Xiaomi สิบสอง ที Pro โดยมีกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัวเรียงกันบนโมดูลสี่เหลี่ยมนะครับชิดซ้ายด้านบนของหน้าจอ ด้านหลังนะฝาหลังสิ แล้วก็จะมีกล้องหลังนะครับที่มีเซ็นเซอร์ใหญ่พิเศษที่ สองร้อย ล้านพิกเซล คุณสมบัติด้านอื่นนั้นก็ถอดแบบมาจาก Redmi เค ห้าสิบ Ultra ที่เปิดตัวในประเทศจีนไปก่อนหน้านี้นะครับ ชิปเซตที่ให้เป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และในเรื่องของหน้าจอแซง สิบสอง บิตนะครับ รวมถึงการชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วย ข้อมูลในข้างต้นเนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ไว้ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนเลยทีเดียว มือถือที่กล้องชัดขนาดนี้เนี่ยอยากรู้จังเลยนะครับว่าภาพที่ได้จะเป็นประมาณไหนกันแน่
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย